สลักเพชรจมยืดด้วยตัวเองได้อย่างไร มาดูกันค่ะ
ง่ายๆเลยค่ะ เราจะใช้เก้าอี้ตัวหนึ่งนั่งลงไป โดยเราจะไม่นั่งเข้ามาทางด้านในมากเนาะ เราจะนั่งอยู่ที่ส่วนปลายของเก้าอี้เท่านั้น แล้วใช้ขาข้างที่มีอาการ ชาฝั่งไหนปวดฝั่งไหนยกขาฝั่งนั้นขึ้นมา โดยให้ข้อเท้าของขาฝั่งนั้นนะคะ อยู่เหนือเข่า แล้วเราก็จะนั่งตัวตรงหลังตรง จากนั้นค่อยๆโน้มตัวมาทางด้านหน้าสำคัญคือหลังต้องตรงเนาะ แล้วค้างไว้ตรงนี้ค่ะ จะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อสะโพก เป็นการยืดกล้ามเนื้อพิริฟอร์มิสนะคะ ยืดกล้ามเนื้อสะโพกทางด้านใน ค้างไว้ตรงนี้ สิบถึงยี่สิบ วินาที โอเคค่ะ ท่านี้ก็สามารถนำไปทำตามกันได้ แต่สำหรับใครที่มีอาการปวดหลัง บางทีเราอาจจะเผลอทำท่านี้โดยที่หลังงอหลังไม่ตรง อาจจะทำให้เกิดอาการปวดหลังเพิ่มได้ เรามีท่ามาฝากด้วย ทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ คนที่มีอาการสลักเพชรจมแต่ปวดหลังด้วยนะคะ เราจะทำยังไงดี วันนี้มีท่ามาฝากกันด้วย ก็คือเราจะทำในท่านอนเพื่อลดอาการปวดหลังเนาะอ่ะอย่างแรกเลยค่ะ นอนลงไป งอเข่าทั้งสองข้างนะคะ ขาข้างไหนที่มีอาการค่ะ ให้ยกขาขึ้นมา โดยให้ข้อเท้าเนี่ยมาวางพาดอยู่กับหัวเข่าอีกฝั่งหนึ่ง หลังจากนั้นเราจะใช้มือของเราค่ะ ทั้งสองข้างลอดใต้ตรงนี้นะคะ ฐานด้านล่างตรงนี้ แล้วดึง อ่า ดึงสะโพกขึ้นมา ชิดกับลำตัวแบบนี้นะคะ ค้างไว้ตรงนี้ สิบถึงยี่สิบ วินาที สะโพกจะถูกยืดออก สลักเพชรจะคลายตัว ลดอาการปวด ลดอาการชาที่เกิดขึ้นได้ ค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วินาที อ่ะ เดี๋ยวลองสาธิตทำท่านี้ดูนะคะ ทำข้างนี้ดู ทำเหมือนกันเลยค่ะ เอา ข้อเท้าวางไว้ตรงนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็ใช้มือของเราค่ะ นี่ค่ะ ประสานกันที่หน้าเข่า ฐานด้านล่างตรงนี้เนาะ แล้วก็ดึงมันขึ้นมา กล้ามเนื้อที่ถูกยืดก็คือจะเป็นกล้ามเนื้อตรงบริเวณนี้นะคะ กล้ามเนื้อกลุ่มสลักเพชรต่างๆเนาะ กลุ่มสะโพกขาด้านใน ค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วินาที โอเคค่ะ ถ้าสลักเพชรจมก็อย่าลืมเอาท่าเหล่านี้ไปทำกันนะคะทุกคน